เข้าเฝ้า ครั้นถึงเดือนห้าขึ้นห้าค่ำปีฉลู เบญจศก จุลศักราช หนึ่งหนึ่งหกเจ็ด พระโหราธิบดีพระวิเชียรและเสมียนตราด้วง ได้นำเรื่องที่จะนำสามเณรโตเข้าเฝ้าสมเด็จเจ้าฟ้า หารือกับพระอาจารย์แก้ว ท่านก็เห็นดีงามด้วย แล้วเรียกสามเณรโตอบรมสั่งสอน ให้รู้ขนบธรรมเนียมการเดินนั่ง พูดจากับเจ้านาย ให้ใช้ถ้อยคำให้เหมาะถ้อยเหมาะคำ อย่ากลัวอย่าตกใจ ไม่ให้มีความสะทกสะท้าน ให้พูดโดยคิดใคร่ครวญก่อน สามเณรโตน้อมคำนับรับคำสอนของพระอาจารย์ แล้วเข้าห้องน้ำชำระกาย ทาขมิ้น ครองผ้าจีวร และคาดรัดประคตที่โยมแม่มอบให้
เสร็จแล้วพระโหราธิบดี พระวิเชียรเสมียนตราด้วง และสามเณรโตก็ลงเรือแวดสี่แจว
แล่นลำไปยังท่าตำหนักแพหน้าพระราชวังเดิม แล้วนำเณรขึ้นไปบนท้องพระโรงในพระราชวังเดิม ณ ฝั่งธนบุรีใต้วัดระฆังนั้น ฝ่ายพนักงานหน้าท้องพระโรงนำความขึ้นกราบทูลสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงอิศรสุนทร ว่าพระโหราธิบดีพาสามเณรมาเฝ้า จึงเสด็จออกท้องพระโรง ทรงปราศัยทักถามพระโหราธิบดี พระวิเชียรและเสมียนตราด้วง แล้วได้ทรงสดับคำพระโหราธิบดี กราบทูลเสนอคุณสมบัติของสามเณรขึ้นก่อน เพื่อให้ทรงทราบจึงทอดพระเนตรสามเณรโต ทรงเห็นสามเณรโตเปล่งปลั่ง รังสีกาย ออกงามมีราศี และมีรัดประคตหนามขนุน อย่างขุนนางนายตำรวจใหญ่ คาดบริขารมาด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอกรมหลวงอิศรสุนทร ทรงพระเกษมสันโสมนัสยิ่งนัก ไม่เคยมีครั้นใดจะแสดงให้เห็นอย่างออกหน้าเช่นนี้ สมเด็จเจ้าฟ้าองค์รัชทายาท ผู้จะสืบทอดราชบัลลังก์ต่อสมเด็จพระบรมราชชนก เสด็จดำเนินตรงเข้าจับมือสามเณรโต จูงมาให้นั่งพระเก้าอี้เคียงพระองค์ แล้วทรงถามว่าสามเณรเป็นคนบ้านไหน สามเณรทูลตอบว่า ขอถวายพระพร อาตมาภาพเป็นชาวชโย ทรงถามต่อไปว่า โยมแม่ชื่ออะไร สามเณรทูลตอบว่า แม่งุดขอถวายพระพร สมเด็จเจ้าฟ้ารับสั่งถามอีกว่า อายุเท่าไร สามเณรโตทูลว่า ขอถวายพระพร เกิดปีวอกอัฐศก สมเด็จเจ้ารับสั่งอีกว่า บ้านเกิดอยู่ที่ไหน สามเณรทูลว่า ขอถวายพระพร บ้านเดิมอยู่กำแพงเพชร แล้วย้ายมาตั้งบ้านอยู่อ่างทอง ขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ กรมหลวงอิศรสุนทรตรัสถามว่า โยมผู้ชายชื่ออะไร สามเณรทูลตอบว่า ขอถวายพระพร ไม่รู้จัก รับสั่งถามต่อไปว่าทำไมโยมผู้หญิงไม่บอกตัวโยมผู้ชายให้เจ้าได้รู้จักบ้างหรือ สามเณรทูลว่า โยมผู้หญิงเป็นเพียงแต่กระซิบบอกว่าเจ้าของรัฐประคตนี้เป็นเจ้าคุณแม่ทัพ ขอถวายพระพร ครั้นได้ทรงฟัง ตระหนักพระหทัยแล้ว ทรงพระปราโมทย์เอ็นดูสามเณรยิ่งขึ้น จึงมีรับสั่งทึกทักว่า แนะพระโหรา เณรองค์นี้ฟ้าจะทึกทักเอาเป็นพระโหรา นำช้างเผือกเข้ามาถวาย จงเป็นเณรของเจ้าฟ้าต่อไป ฟ้าจะเป็นผู้อุปถัมภ์บำรุงเอง แต่พระโหราต้องเป็นผู้ช่วยเลี้ยงช่วยสอนแทนฟ้า ทั้งพระวิเชียรและเสมียนตราด้วง ช่วยฟ้าบำรุงเณร เณรก็อย่าสึกเลย ไม่อนาทรอะไร ฟ้าขอบใจพระโหรามากทีเดียว
แต่พระโหราอย่าทอดธุระทิ้งเณร
ช่วยเลี้ยงช่วยสอนต่างหูต่างตาช่วยดูแลให้ดีด้วย แล้วเห็นจะต้องย้ายเณรให้มาอยู่กับสมเด็จพระสังฆราชมี จะได้ใกล้ๆกับฟ้า ให้อยู่วัดนิพพนารามจะดีกว่า วัดนิพพนาราม คือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ในปัจจุบัน ครั้นได้ทรงฟังแล้ว จึงทรงมีพระอักษรเป็นลายพระหัตถ์มอบเณรโตแก่สมเด็จพระสังฆราชมี แล้วส่งลายพระหัตถ์นั้นแก่พระโหราธิบดีให้นำไปถวาย พระโหราธิบดีน้อมเศียรคำนับรับมาแล้ว กราบถวายบังคมลา ทั้งพระวิเชียรและเสมียนตราด้วง สามเณรโตก็ถวายพระพร ลาแล้วก็เสด็จขึ้น